สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ มา แต่ง ต้นไม้กันครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ก่อน สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนครับสุหมองสุบอน ในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่เบิ่ง แต่งต้นไม้ก่อนมานี่ตัดลก มันหกมันเหี่ย เนี่ย พ่อแม่พี่น้อง เห็นว่า ตัดแต่งก่อน ว่าจะอยู่ว่างๆจังได ตัดมันออก หกตัดแล้วก็แตกไม้ แตกไม้แล้วก็ออกดอก ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าเด้อ นี่ตัดแต่งเฉยๆ เออ ตัดแต่งกิ่ง เพราะมันแตกไม้ดอกมันจะได้ออกงามๆเรื่องผมพี่น้องเอ้ย งกเหี้ยนี่แหละ เออ มันตัดต้นไม้ทิ้งไหมเนี่ย ตัดแต่งนี่ซื้อแต่งกิ่งหมอกกิ่งไม้ หลายต้นอยู่มันเนี่ยแต่งให้เบิ้ง เสียงโล่งๆเลยนะครับ อืม ครับผมพี่น้อง พอครับ ให้มันโปร่งให้มันโล่ง อ้าว มีแมวด้วยเว้ย ไงไอ้แจ็ค หืม
ไอ้แจ็คมาคุมงานไหนแจ็ค
แจ็คแจ็คคุมงานนะเนี่ย อ๋อครับไปต้นอื่นต่อครับทีนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่ง ดูโปร่งดูโล่งหน่อย ช่วงนี้ยุงลายเยอะ ต้อง อย่าให้มันทึบ แต่งสวน ว่านนกคุ้มเด้อพ่อใหญ่พี่พ่อแม่พี่น้อง นี่คือว่านนกคุ้ม คุ้มบ้านคุ้ม เมืองเขาบอก กันไฟบอกไฟไหม้ สรรพคุณเขานะเขาบอกว่าดี ครับพ่อแม่พี่น้องเมืองต้นไม้ จัดแต่งให้ สวยงามๆโอเคไปที่อื่นต่อ ดอกกำดึง เก็บออกให้เบิด
นัดไอ้นั่นขึ้นมาแล้วเอาเชือกมามามามัดไหม ไอ้ฝักเงินอ่ะ มันล้มแล้วก็เอานั่นขึ้นมาเชือกร้อย
ไหนอ่ะ อืม ล้มไหนเสือกมาดิเสือกมามัดไว้ ต้นยังไม่รู้เนี่ย โอ้พริกนี่ก็พอได้กินอยู่เลยพี่น้อง พอได้เก็บพอได้แก่อยู่ <laughs> ยามบูมีมากอะสันเนี้ยได้กินอยู่ ครับ นี่นะครับ ตอนแรกที่เรียบร้อย งามงามขอมันโด่งกับพ่อเด้อ พี่น้องเด้อ โอเคครับคลิปนี้ก็ จบก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ในเด้อพี่น้องเป็นพี่น้องเลย